ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ และตรงนี้ค่ะก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกค่ะ วันนี้เราจะได้รับฟังเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆค่ะ ที่เรียกว่าดำเนินการอย่างเข้มแข็งแล้วก็จริงจังเกี่ยวกับที่จะรณรงค์ค่ะแล้วก็จะทำให้โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงสารเสพติดต่างๆด้วยค่ะแล้วเราก็ยังจะได้พบกับโรงเรียนที่ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบที่เขาได้นำนโยบายแล้วก็มาตรการทางของท่านผอสพปนครนายกเนี่ยไปดำเนินการในโรงเรียนที่เรียกว่าจริงจังแล้วก็เป็นรูปธรรมเช่นกันค่ะรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นได้รุกคืบเข้ามายังสถานศึกษา เยอะแยะเลยนะครับทั่วประเทศในวันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเจาะลึกครับที่จังหวัดนครนายกครับว่าที่จังหวัดนครนายกนั้นเขาตื่นตัวในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างไรบ้างและที่สำคัญครับแน่นอนเรามาถึงที่นครนายกแล้วจะต้องพบกับทางขวามือผมครับผอ.สพป.นครนายกครับและโรงเรียนตัวอย่างครับ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสามท่านผอ.สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ ท่านผอ.เขตครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้รุกหนักมากนะครับนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็ดีในทางสปท.ก็ดีเข้มมากถึงขนาดที่มีคำสั่งเลยว่าถ้าพบคุณครูมีบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าผิดวินัยนะครับทีนี้ทางของท่านเนี่ย มีนโยบายเชิงรุกอย่างไรบ้างเพื่อตอบสนองในเรื่องนี้ทั้งในมุมของคุณครูและนักเรียนครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่าน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีช่วยว่าการ ท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านรองเลขาท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการของเราทุกท่านสปปนครนายกของพวกเรานะครับ ได้ตระหนักในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ขับเคลื่อนอย่างจริงจังขับเคลื่อนประการที่หนึ่งก็คือ ได้มีการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในทุกๆเดือนแล้วก็สร้างความตระหนักสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ โทษของยาเสพติดโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านั้นได้มีการกำชับทุกๆประจำ ในแต่ละเดือนของการประชุม ประเด็นที่สองก็คือผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยนำเรื่องเหล่านี้นะไปสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับคณะครูและก็นักเรียนที่โรงเรียน เมื่อสร้างการรับรู้ที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บประเด็นที่สามก็คณะครูนะแต่ละ ห้องแต่ละชั้นนะ ไปขับเคลื่อนในห้องเรียนอย่างจริงจังโดยอธิบาย สร้างความเข้าใจให้กับลูกๆนักเรียนในแต่ละห้องตามบริบทของแต่ละห้องปฐมวัยก็จัดกิจกรรมอีกแบบหนึ่งปฐมศึกษาก็จัดกิจกรรมอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับโทษภัยโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและระดับมัธยมซึ่งมีความ เสี่ยงมากกว่าชั้นอื่นๆนั้นคุณครูมัธยมที่เป็นขยายโอกาส ก็ดำเนินการ อย่างขมักเขม้นในเรื่องนี้นอกจากการสร้างการรับรู้เสร็จปุ๊บครูประจำชั้นต้องมีความใกล้ชิดกับนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนั้นเป็น วัยล่อแหลมในเรื่องเหล่านี้ ครูที่ปรึกษาเนี่ยบางห้องมีหนึ่งคนหนึ่งท่าน ก็ให้ผอ.ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยกำชับเลยว่าต้องมีสองกำชับในเรื่องเหล่านี้ติดตามแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านด้วยประเด็นที่สี่ก็ให้มีคณะกรรมการสภานักเรียนในแต่ละโรงเรียนซึ่งเขาจะดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วก็ให้การขับเคลื่อนแล้วก็เฝ้าระวังอย่างจริงจังในเรื่องเหล่านี้ โดยมีครูเป็นที่ปรึกษาเป็นอย่างดีซึ่งเมื่อ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็นำคณะกรรมการสภานักเรียน มาประชุมที่สปป.นครนายกแล้วก็คัดเลือกกรรมการสภาของสปป.นครนายกเพื่อจะไปขับเคลื่อนในเรื่องนี้และก็เรื่องอื่นๆของจังหวัดนครนายกของพวกเรา ประเด็นที่สี่ ก็มีการรายงานเข้ามา ที่เขตพื้นที่ในกรณีที่ ดำเนินการโดยเขตพื้นที่เนี่ยได้กำชับไปว่าทุกโรงเรียนต้องมีป้ายป้ายห้ามสูบบุหรี่ ในสถานศึกษาอย่างชัดเจนในแต่ละโรงเรียน นอกจากนั้นแล้วประเด็นที่ห้าเนี่ย ได้ออกไปเยี่ยมบ้านที่ ให้กับผู้ปกครองเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับนักเรียนโดยเฉพาะเราเน้นที่ขยายโอกาส ขยายโอกาสนั้น ของพวกเรามีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คนนักเรียนขยายโอกาสแต่ขณะนี้ยังไม่มีรายงานข่าวเข้ามาเลยเกี่ยวเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าต้องชื่นชมผู้ปกครอง ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของพวกเรานะครับ มาตรการเข้มข้นอันต่อไปก็คือจะมีการตรวจกระเป๋านักเรียนเหล่านั้นทั้ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คนของนักเรียนในแต่ละโรงเรียนแล้วก็มีการสร้างภาคีเครือข่ายกับ ผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องที่แล้วก็สถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ๆไปให้ความรู้และตระหนักรู้ในเรื่องเหล่านี้ด้วยครับอันนี้คือมาตรการที่เข้มข้นของสปป.นครนายกได้ดำเนินการ ห้าหกประเด็นดังกล่าวเมื่อสักครู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นผู้ขับเคลื่อนอย่างจริงจังก็คือผู้บริหารสถานศึกษาในแต่ละโรงเรียนของพวกเราและก็คุณครูของพวกเราโดยมีกรรมการสภานักเรียนเป็นหลัก
ครับ ครับ
ให้กับเราอย่างจริงจังเลยนะครับเราขับเคลื่อนในส่วนประเด็นเรื่องในเชิงลึกของพวกเราดำเนินการอย่างนี้ครับท่าน
ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ฟังดูแล้วสังเกตดูนะครับว่านโยบายของทางท่านผอ.ที่มาปรับใช้เนี่ย เรียกได้ว่าในแต่ละระดับชั้น เราจะใช้คนละแผนกัน
ครับผม
เด็กก็อีกอย่างหนึ่ง
เด็กปฐมวัยก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
อ่า
ก็จัดกิจกรรมเล่นปนเรียนเกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด
ครับ
พอมาระดับประถม ด้วยวุฒิภาวะเขาเป็นอีกแบบหนึ่งคุณครูก็อาจจะพา เล่นกีฬาด้วยก็พาไปรดน้ำผักด้วยก็อธิบายไปด้วย
ครับ
พอไปขยายโอกาส เล่นกีฬานอกจากการเล่นกีฬาเสร็จปุ๊บก็ต้องสร้างความใกล้ชิดกับเขาอันนี้คือในส่วนนักเรียนขยายโอกาสครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เป็นวิธีที่ผมคิดว่าเหมาะกับทุกระดับชั้นและเขาจะซึมซับได้ง่ายไม่ใช่ว่ามาแบบแผนเดียวทุกคนใช้หมด
ครับ
แบบ ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะแบบนั้น
ใช่ใช่ครับคือ ถ้าแบบมาตรการแบบเดียวกันแต่ใช้กับทุกช่วงทุกวัยอย่างนี้มันเป็นเหมือนกับเสื้อโหลที่ตัดแล้ว
อ่า
สามารถไปใส่ได้ทุกโดยบริบทของนครนายกพื้นที่จะแตกต่างกันโดยบริบท
ครับ
ของ พื้นที่แต่ละอำเภอทั้งสี่อำเภอปากพลีก็เป็นอีกแบบหนึ่งองครักษ์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งบ้านนาเป็นอีกแบบหนึ่งอำเภอเมืองเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นคุณครูเราต้องสร้างความเข้าใจในบริบทของพื้นที่
อืม
ในส่วนของคุณครูของเรานั้นมีมาตรการชัดเจนถ้าหากมีใครไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปสูบไปเสพหรือว่าโชว์ดราม่าใน สื่อโซเชียลตรงนี้คือเรามีมาตรการดำเนินการอย่างเด็ดขาดซึ่งตรงนี้เนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับครูเราไม่มีใครแตะแม้แต่ท่านเดียวครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าทางท่านผอ.สพนครนายกนี่เอาจริงนะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าและที่สำคัญเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าเด็กของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย
ไม่มีสักคนครับรายงานทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโรงเรียนและคุณครูเรามีคุณครูเราทั้งครู ข้าราชการและก็อัตราจ้างและก็บุคลากรทางการศึกษาประมาณร่วม หนึ่งพันห้าร้อย กว่า คน
ครับ
ไม่มีรายงานเกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแม้แต่รายเดียวครับของพวกเราครับ
เอาละครับ เดี๋ยวทางซ้ายมือผมเราจะลงมาเจาะลึกแล้วนะครับว่าเมื่อสักครู่ท่านผอ.สพปนครนายกบอกว่า บริบทในแต่ละอำเภอจะต่างกันทีนี้เรามาดูของท่านผอ.อนัทบ้างนะครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสามตอนนี้ได้ action ในส่วนของโรงเรียนของผอ.อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ความโชคดีของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสาม วัดบ้านพร้าวประการแรกเนี่ยนะครับก็คือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเราทุกคนไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเลยแม้แต่คนเดียวครับ ประการที่สองเรามีการ อบรมให้ความรู้นะครับ กับนักเรียนโดยบุคลากรของเราคือคุณครูสองจากชมรมเยาวชนไทยรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็จากสถานีตำรวจ นะครับในการมาอบรมให้ความรู้ถึงโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่จะเกิดขึ้นถ้านักเรียนไปยุ่งเกี่ยว ลำดับต่อมาก็คือ การจัดกิจกรรมที่เป็นตัวส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดนะครับเช่นในทุกเช้าของทุกวันนะครับเด็กๆจะมีการออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้นักเรียน เรียกว่าห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็สองก็คือเราส่งเสริมทางด้านกีฬานะครับให้นักเรียนได้เล่นกีฬาทั้งกีฬาช่วงพักกลางวันกีฬาสีภายในของโรงเรียนนะครับกีฬาระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพหรือว่ากีฬาของอำเภอเราก็จะส่งนักเรียนเข้าร่วมนะครับเพื่อให้เขาห่างไกลจากยาเสพติดหลังจากที่เรามีกิจกรรมเสริมเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็มีการ ทำภาคีเครือข่ายนะครับ กับหน่วยงานในตำบลบ้านพร้าวในอำเภอบ้านนาซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสาม วัดบ้านพร้าวตรงที่ เราทำ MOU ใหญ่นะครับกับสิบหน่วยงานซึ่งวันนั้นเนี่ยตำบลบ้านพร้าวทั้งตำบลนะครับทำครอบคลุมทั้งหมดเลยก็คือมีในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกโรงเรียนครับกรรมการสถานศึกษานะครับสถานีตำรวจนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ตัวแทนผู้นำทางด้านศาสนาก็คือนั้นเราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะตำบล มาร่วมในการทำ MOU ใหญ่นะครับหลังจากนั้น โรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการทำภาคีเครือข่ายกับโรงเรียนด้วยกันนะครับซ้อนขึ้นมานะครับกับ โรงเรียนประถมด้วยกันสิบเอ็ดแห่งนะครับเพื่อนำนโยบายนี้ไปขยายผลนะครับแล้วก็กับหน่วยงานที่สูงขึ้นไปก็คือระดับอาชีวศึกษานะครับซึ่งเราจะเป็นภาคีเครือข่ายกันแล้วในโอกาสเดียวกันนั้นเองในตำบลบ้านพร้าว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพร้าวเนี่ยก็ได้มีการจัดทำ MOU ใหญ่เช่นเดียวกันในวันเดียวกันนะครับเพื่อให้ครอบคลุมทั้งหมดก็คือด้วยด้วยตำบลบ้านพร้าวเนี่ยมีถนนสุวรรณสอนขั้นกลาง แบ่งเป็นสองซีกเพราะนั้นฝั่งอบตเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับประธานสภาชมรมผู้สูงอายุรพสตนะครับก็เท่ากับว่าตำบลบ้านพร้าวเนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งตำบลเลยนะครับในการขอความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายมาร่วมกันป้องกันรณรงค์แล้วหลังจากนั้นจากที่โรงเรียนดำเนินกิจกรรมไปเนี่ยครับโรงเรียนก็คิดว่าโรงเรียนมีความพร้อม นะครับโรงเรียนก็เลยส่งตัวเองเข้ารับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอด ยาเสพติดและอบายมุขนะครับซึ่งผลการประเมินก็ประกาศออกมาเรียบร้อยว่าโรงเรียนมีผลงานดีเด่นนะครับประเภทสถานศึกษาสีขาวปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นประเภทระดับเงินครับ อันนี้คือผลงานของโรงเรียนครับ
ต้อง
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ต้องชื่นชมต้องชื่นชมโรงเรียนแล้วก็เครือข่ายของโรงเรียนที่เขาช่วยกันในเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังครับ
นี่ ครับนี่ เจาะทุกทุกมุม
เจาะทุกมิติทุกมุมทุกมิติครับ
ทุกมิติเลยเห็นไหมครับเรียกว่าเป็นเครือข่ายใยแมงมุมตาสับปะรดเลย
ครับ
หลุดไม่ได้ ผมว่าไม่หลุดหรอกแบบนี้
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ผอ.อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วที่เป็นผอ.
อยู่ที่โรงเรียน
ครับ
เข้าปีที่หกครับ
ปีที่หกแสดงว่าจะต้องมีลูกศิษย์หลายรุ่นแล้ว
ครับก็ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ตัวเองเป็นครูอยู่ที่นครนายกตั้งแต่บรรจุอะครับ ไอ้ก่อนบรรจุครับก็คือถ้านับรวมจนถึงปัจจุบันก็ยี่สิบเก้าปีครับ
ท่านผู้ชมครับ
ที่ที่อยู่นครนายก
ยี่สิบเก้าปีแสดงว่าต้องมีลูกศิษย์หลายรุ่น
ครับ
เคยได้ข่าวลูกศิษย์ตัวเองไหมที่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
มีครับรายล่าสุดเลยคือเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับเป็นลูกศิษย์ สมัยเป็นครูใหม่ๆครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานศพแต่นี้เราคือด้วยความที่เราจะมีสัมผัสเขาเรียกอะไรกับลูกศิษย์เราเราจะเหมือนเราจะคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับแม้แต่จบไปแล้วจะรุ่นไหนก็ตามครับ เอ่อเราก็เลยไปร่วมงานกันพอไปร่วมงานปุ๊บเนี่ยเราก็เลยถามสาเหตุว่าทำไมเขาเสียชีวิตเพราะเราพอเวลาเราคุยผ่านไลน์ผ่านเฟซเนี่ยเราก็ยังเห็นเขาใช้ชีวิตตามปกติแต่พอทราบข้อมูลจากพี่เขากับคุณแม่เขาก็คือ น้องเขาเสียชีวิตด้วยการสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูบขนาดจนปอด เป็นหนองแล้วครับแล้วก็แตกแล้วก็เสียชีวิตภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้โห หนักเลยนะ
ครับ
สุดท้ายเลยครับท่านผอ.อยากจะให้ฝากอะไรกับลูกๆหลานๆเด็กและเยาวชนไทยนะครับทั่วประเทศเลยในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีเป็นโทษอย่างมหันต์นะครับนอกจากเป็นโทษต่อสุขภาพของตัวเองแล้วก็ยังเป็นโทษทางอาญาฉะนั้นก็ กำชับนะครับกำชับไปยัง ลูกๆนักเรียนและก็เยาวชนทุกๆท่านนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวผมเป็นแบบอย่างได้เพราะผมไม่ดื่มแล้วก็ไม่สูบฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนทุกๆคนได้ตระหนักในเรื่องพิษภัยและโทษของบุหรี่โดยเฉพาะยาเสพติดที่กำลังลุกหนักในสังคมไทยก็คือบุหรี่ไฟฟ้า อย่ามองว่าเป็นเรื่องที่เท่อย่ามองว่าเป็นเรื่องที่ ได้สูบแล้วโก้เก๋แต่อย่างใดฉะนั้นให้ตระหนักแล้วก็ให้รักครอบครัวรักพ่อรักแม่ให้มากครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือความเข้มแข็งและนโยบายอันเข้มข้นของสพป.นครนายกนะครับวันนี้ต้องกับคุณผอ.ทั้งสองมากเลยนะครับขอบคุณครับ
เลิกบุหรี่ดีต่อใจ รายการดีมีสาระสร้างสรรค์สังคม
แล้วพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์เวลาดี หกนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดช่อง ห้า กด ห้า แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
แล้วพบกับเราสองคนได้เป็นปีที่เจ็ด
ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบัวพาทุกท่านมายังชุมชนเคซีรามอินทราหนึ่งค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราจะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการที่ทำโครงการชุมชนเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะจะเป็นความร่วมมือในการลงนามบันทึกข้อตกลงเนี่ยจากหลายภาคส่วนมากเลยค่ะ มีชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ค่ะ ร่วมกับชุมชนจากทั้งหมด ห้า แขวงของเขตคลองสามวาด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนเข้ามาให้ความร่วมมือในครั้งนี้สำหรับภาพบรรยากาศจะเข้มแข็งขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ทางขวามือและซ้ายมือผมนะครับนี่แหละครับคือแม่ทัพใหญ่ที่จะนำชุมชนในเขตคลองสามวาปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับทางขวามือผมครับพี่เบนครับประธานอสสเขตคลองสามวาและทางซ้ายมือผมครับเป็นพยาบาลจากศูนย์บริการสาธารณสุขที่หกสิบสี่นะครับเดี๋ยวถามพี่เบนก่อนนะครับในฐานะประธานอสสเขตคลองสามวาเนี่ย
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
พร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะนำชุมชนในเขตคลองสามวาของเราเนี่ย ต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์ วันนี้เรามี อ่าคลองสามวาเรามีห้าแขวง แต่วันนี้เรามาทั้งหมดห้าแขวงห้าชุมชน และอีกหนึ่งศูนย์สุขภาพ ซึ่งศูนย์สุขภาพเราอ่ะมี มีประชากรเยอะมาก หนึ่งพันหกร้อยแปด ครัวเรือน ที่จะเข้ามาร่วมทำถ้าอาสาสมัครเราวันนี้ห้าแขวงจะต้องมาร่วม MOU ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ
ว่าเราจะ อ่ากำจัดบุหรี่ไฟฟ้าเรียกว่ากำจัดเลย เราจะไม่ปล่อยให้ลูกหลานเราอ่ะสมองเสื่อมในในอนาคตนะคะ อย่างเช่นวันนี้ท่านจะเห็นว่าเราทำอยู่แล้ว มีป้ายเพื่อสุขภาพดีของประชาชนเนี่ยคงไว้ คงกฎหมายห้ามนำเข้า ห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เราจะต้องทำอันนี้ให้ได้ พร้อมไหม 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 เยี่ยม
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงของภาคประชาชนนะครับอสสเขตคลองสามวาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าทางอสสเขาพบเห็นปัญหาต่างๆเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วในเรื่องของสุขภาพนั้นแน่นอนครับจะต้องอยู่ทางซ้ายมือผมครับ คุณพยาบาลจากศูนย์หกสี่ พร้อมไหมที่จะร่วมมือกับทางอสสครับ
พร้อมค่ะและยินดีอย่างยิ่งค่ะที่เห็นแกนนำทางอาสาสมัครสาธารณสุขลุกขึ้นมาในการร่วมแรงร่วมใจที่จะต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าเพราะบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดาก็มีผลต่อภาวะสุขภาพเป็นผลต่อการที่เรานั้นดูแลภาวะสุขภาพโรค ncd หรือโรคมะเร็งที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นโทษของบุหรี่ร้ายแรงทำให้สังคมมีภาวะโรคเจ็บป่วยเกิดขึ้นและพยาบาลและทางสาธารณสุขต้องให้การดูแลที่มากขึ้นดังนั้นการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าจึงมีส่วนในการทำให้ภาวะโรคภัยนั้นลดลงยินดีที่จะร่วมสนับสนุนทุกทิศทางค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปฟังแต่ละเสียงของแต่ละแขวงครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงความพร้อมของทุกแขวงที่มาในวันนี้ครับเริ่มจากพี่ขวามือสุดเลยครับ
ชื่อสัมพันธ์บัวพดุงนะครับ จากสามวาตะวันตกเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการ ของ ของเราครับ
ผมสุวิทย์บุญมาครับ แขวงสามวาตะวันตก ชุมชนจันทองสัมพันธ์ครับเป็นที่ปรึกษาครับ
สวัสดีครับผมเสงทับทิมประธานแขวงสามวาตะวันตกครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนวพัฒน์จิตสุผลนะครับประธานแขวงสามวาตะวันออกครับ
ครับสวัสดีครับผมนายประภาสเพ็งต้มเป็นประธานแขวงบางชันครับผม
ครับสวัสดีครับผมพินิจเกษมสุขนะครับประธานแขวงไซกองดินครับ
เอาละทีนี้เราจะมาฟังเสียงเจาะเลยนะครับว่า ทางพี่พร้อมไหมที่จะนำชาวบ้านเนี่ยนำชุมชนเนี่ยสู้กับบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ทาง กลุ่มอสสเรานะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้วนะครับ ก็มีความพร้อมมากเนื่องจากเราเป็นผู้ปกครองนะครับ เราต้องให้คำแนะนำกับเรื่องที่เข้ามาในชุมชนในสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ซึ่งทางอสสเราสนับสนุนเรื่องสุขภาวะชุมชนและสุขภาพโดยรวมของสมาชิกในคลองสามวาอยู่แล้วครับ
พี่เสงแขวงนี้เขาจัดเต็มเลย ทางพี่เสงว่าไง
ครับแขวงสามวาตะวันตกพร้อมและยินดีนะครับ เนื่องด้วยประชากรของเขตคลองสามวา มีจำนวนมากที่สุดในในกรุงเทพมหานคร และอสสของเราเนี่ยก็มีมากเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราพร้อมและยินดีเต็มที่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับมากที่สุดในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่ครับ
ต้นแบบเลยนะ
ครับ ยินดีฮะ
เอาละครับ หลังจากที่ทำ MOU แล้วเดี๋ยวทางรายการจะเจาะลึกว่าคลองสามวาที่มีอสสที่เยอะที่สุดนั้นน่ะเขาจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ครับ ครับท่านผู้ชมครับและทุกครั้งที่ทางรายการนะครับลงทำกิจกรรมในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหรือในเรื่องของสุขภาพแน่นอนครับทางซ้ายมือผมเนี่ยกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนก็จะลงพื้นที่ไปกับเราด้วยวันนี้ครับทางท่านประธานกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนนี้มากับเราด้วยวันนี้อยากจะให้ฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าและก็เรื่องสุขภาพโดยรวมครับ
ประเด็นแรกนะครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้กำลังเป็นปัญหาสำคัญสำหรับเยาวชน แล้วก็มันเป็นทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาฉะนั้นกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือในด้านโรคต่างๆในอนาคตต่อไปฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เรายินดีช่วยได้ให้ประสานมาได้ขอบคุณครับ
ครับและนี่คือกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนที่รักและห่วงใยสุขภาพของพวกท่านนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับทางสปสนนิมิตใหม่นะครับสวัสดีครับสปครับ ท่านสปครับตอนนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผบตรให้สัมภาษณ์เลยว่าทุกสนทุก ท้องที่จะต้องไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้ทางสนนิมิตใหม่เนี่ยนะครับเปิดเกมรุกในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับตามนโยบายของท่านผบตรนะครับ ท่าน พันตำรวจเอกพิรัตน์โยมาผู้กำกับสนนิมิตใหม่นะครับ ท่านก็ให้นโยบายของตำรวจในท้องที่ว่าห้ามมีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอันตรายกับบุคคลรอบข้างนะครับ ไม่ใช่ อย่างกรณีอยู่ในสถานศึกษาที่ชุมชนหรือที่ห้างสูบบุหรี่ทั่วไปก็ห้ามครับผมครับ
เห็นไหมครับว่าตอนนี้ทุกสนเขา ขยับกันแล้วโดยเฉพาะสนนิมิตใหม่วันนี้มาทำ MOU ในโครงการชุมชนในเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้ารับประกันครับถ้าใครขายบุหรี่ไฟฟ้าเจอสปแน่นอนครับ
โครงการชุมชนเขตคลองสามวา ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าในสถานการณ์ปัจจุบัน ถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายที่มีผลทำลายสุขภาพ ของทั้งเด็กเยาวชนประชาชนทั่วไป สำหรับงานในวันนี้ ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจ ของอสสทุกท่าน ทุกแขวงและทุกชุมชน ต่างๆในเขตคลองสามวาที่เข้าร่วมในโครงการชุมชนเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และในวันนี้ ได้มีพิธีลงนาม MOU ขึ้น มานับว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในการที่จะต่อสู้กับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ให้ส่งผลกระทบร้ายแรงเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในชุมชนของเขตคลองสามวา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมโครงการ ชุมชนเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและพิธีลงนาม MOU ณ บัดนี้ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันกำลังระบาด ไปในวงกว้างนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะระบาดในกลุ่มผู้ใหญ่ถูกไหมคะแต่ปัจจุบันนี้ที่ทางรัฐบาลนะคะและหน่วยงานต่างๆรวมทั้ง พื้นที่เขตคลองสามวาของเราอาสาสมัครสาธารณสุขแล้วก็ศูนย์บริการหกสิบสี่คลองสามวาก็เห็นความสำคัญตรงนี้ให้ความร่วมมือนะคะในเรื่องการที่พวกเราจะช่วยกันป้องปรามที่จะกำจัดที่จะไม่สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าด้วยที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยกำลังระบาดมาใน เด็กเยาวชนนะคะมีการคัดกรองค้นหาเด็กเนี่ยที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าแต่ปัจจุบันนี้ด้วย ผู้ค้านะคะมุ่งผลประโยชน์โดยไม่สนใจว่าจะมีผลกระทบกับเด็กและเยาวชนอย่างไรซึ่งเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาเป็นกำลังสำคัญของชาตินะคะและที่สำคัญเนี่ยสมองของเขาเนี่ยกำลังที่จะมีการพัฒนาถูกไหมคะ ทั้งหมดตรง แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชนทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยม ชุมชนเขตคลองสามวา ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า เฮ้
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป